สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ขอขอบพระคุณทุกส่วนงานของมหาวิทยาลัยที่ร่วมส่งมอบความสุขและมิตรภาพ เนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตลอดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในโอกาสนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรง มีความสุขพร้อมเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีร่วมกันตลอดไป ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี